ก่อนตาย ตายก่อนเดี๋ยวเขาโบหัวกระจนนี่อ่ะตายตายตายก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด ยังไม่ครบ10เลย ให้ได้10 หนึ่ง ห้า หกเจ็ด
ฮันนี่
ไม่เอาอ่ะยังไม่ครบ10ก่อนตาย ตายก่อนเดี๋ยวเขาโบหัวกระจนนี่อ่ะตายตายตายก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด ยังไม่ครบ10เลย ให้ได้10 หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด
ฮันนี่
ไม่เอาอ่ะยังไม่ครบ10ต้อง10ต้อง10ก่อนคำว่า10เข้าใจไหมหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10มันต้องอย่างนี้ มันไส้มัน